ว้าวยังเป็นวันที่น่าตื่นเต้นเหมือนเดิม โรงเรียนมีอีกสถานีหนึ่งน่ะ ฉันรู้ แต่ยังไงยังไงฉันก็ชอบนั่งรถไฟมากกว่า น่าสงสารจัง หวังว่านายจะไปสู่สุคตินะจิมมี่ ฉันจะอยู่ข้างนายเสมอ
เฮ้มาร์ค สไลด์เป็นยังไงบ้าง
เอ่อ เธอไม่ถึงอะไรเหรอ
ฮะ อย่าบอกนะว่าไม่ได้ทำรายงาน
หืมโอ้โห
เดี๋ยว เราเล่นใช่ไหม
เออ ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันทำเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
<sighs> มันก็ควรจะเป็นแบบนั้นแหละ เรามีเวลาทำตั้งหลายสัปดาห์
แต่ฉันไม่เข้าใจว่าจะเข้าใจเนื้อหาทั้งหมดไหม เราแค่นำเสนอธีมและประเด็นหลักออกมาก็พอ
โอ้ยลูอิส เธอไม่จำเป็นต้องห่วงเลย เธออัจฉริยะอยู่แล้ว และเรื่องราวก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นด้วย
ดีที่ได้ยินแบบนั้นนะ อย่างน้อยครั้งนี้ก็มีสไลด์ไม่เหมือนรอบที่แล้ว
เชื่อในตัวพวกเราได้เลย
เยี่ยมเลย แล้วเจอกัน
ไว้เจอกัน นี่น่าจะเป็นวันที่น่าสนุกสักวันสินะ แต่ก็ไม่มีอะไรใหม่ ไงหนู สนใจไก่ย้ำสีนี้ไหม สนใจเปล่า เอาหน้าสักตัว ผมไม่ค่อยชอบสีนั้นเท่าไหร่นะครับ หิวน้ำหรืออยากดูดบุหรี่หน่อยไหม ที่นี่มีหมดนะ ไม่ครับ แค่อากาศทุกวันนี้ผมก็จะตายแล้วครับ งั้นก็แล้วแต่นาย